สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกับสาวศรีอีกคือเก่านะคะ วันนี้สาวศรีก็กลับมาอีกแล้วนะคะ มากลับมาอีกแล้วก็เป็นมื้อแรกที่กินตำบักหุ่งนะคะ กินส้มตำ แรกกว่านี้ก็หน้าสาวศรีแล้วค่ะ ตำบักหุ่งสีแหล่
ๆ โอเคนะคะ
โอเคนะคะ ตำบักหุ่งมาแล้วค่ะ จวด แหล่กว่านี้ก็ <laughs> หน้าสาวศรีนี่แหละค่ะ ว้าวหลายละ ไป
ไปแล้ว
แซ่บ
สักโบ
ส้มตำแซ่บ
สักโบ
แซ่บหลายๆ ค่ะ จวดขนาด
นะ
สีสุดยอด ใส่พริกแห้งกับพริกสดนะคะ
อืม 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 อืม
ครกแรกก็สิจวดขนาด
โจดะ
อืม หอม อืม มักอ่ะ เผ็ด คลิปนี้สาวศรีก็ขอตัวไปซิมหลังไมค์ก่อนนะคะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย จวด